สวัสดีครับทุกคน สำหรับวันนี้ สวนธนาพาเพลินจะพาไป ดูวิธีการหาหน่อไม้ป่านะครับ หรือที่บ้านผมเรียกว่าหน่อกะซะนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะ ของ กอที่มีหนามแหลมคมนะครับ ค่อนข้างที่จะ หาลำบากนิดนึงนะครับ แต่ว่ารสชาติก็อร่อยนะครับ ซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้ว ไผ่กะซะจะเกิดตามบริเวณริมห้วยนะครับ ซึ่ง ของเรานี้ก็เกิดอยู่ ห้วยนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับ ที่สวนของเราเองนะครับ วันนี้เราก็มาหาไปทำกับข้าวเที่ยงกันนะครับ ก็ค่อนข้างจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับ เพราะว่า หนามค่อนข้างจะเยอะนะครับ
โอ้ฝีมือขนาดนั้น
ช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะออกเยอะนะครับ เพราะว่าเนี่ยหลังจากฝนตกแล้วก็มีอากาศร้อนอบอ้าวเนี่ย ไผ่กะซะก็จะ ออกมาเยอะนะครับ สำหรับหน่อที่ผมชอบเป็นพิเศษนะครับ ก็จะเรียกว่าหน่อนางดินแบบนี้นะครับ หน่อที่โผล่ขึ้นมาจากดินนิดเดียวนะครับ เราก็จะขุดลงไป ก็จะได้เป็นหน่อที่ อ่อนนุ่มนะครับ แล้วก็ ทานอร่อยนะครับ วันนี้โชคดีนะครับ ผมไปเจอรังมิ้มนะครับ เป็นผึ้งมิ้มอยู่ในกอไผ่นะครับ น้ำหวานเต็มรังเลยนะครับ
ได้มาแล้ว ทำสวยอยู่นะครับ
และนี่ก็คือผลงานของเราในวันนี้นะครับ เราก็จะจัดการแกงนะครับ เป็นอาหารเที่ยง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ